ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษในวีคนี้นะคะมีอยู่ด้วยกันสองประโยคเท่านั้นเองค่ะแต่อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะแต่ครูแต้วเชื่อได้เลยว่าเด็กๆห้องนี้สามารถทำได้ค่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะประโยคที่หนึ่งนะคะ Winter is the coldest. Winter is the coldest. ก็คือฤดูหนาวค่ะเป็นฤดูที่มีความหนาวเย็นมากเลยนะคะประโยคที่สองนะคะ We wear a jacket to keep warm. We wear a jacket to keep warm. ในเมื่ออากาศหนาวนะคะเราก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวหรือเสื้อแจ็คเก็ตนะคะเพื่อทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นนะคะอ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ Winter is the coldest. We wear a jacket to keep warm. นะคะฝึกหัดพูดนะคะแล้วก็หัดเป็นอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย